ออกเดินทางต่อค่ะวันนี้ เราจะไปเวกัสค่ะ Buffalo Wing ต้องเดินทางต่อค่ะเช้านี้ เราจะออกจากที่พักแต่เช้านะคะ
กลับมาแล้วค่ะ หลังจากหายหน้าหายตาไปหนึ่งวันนะคะ พามาดูอาหารเช้าแรกที่ LA ค่ะทุกคน มาถึงเมื่อวานแล้วก็นอนพักที่นี่หนึ่งคืนค่ะ อาหารก็ง่ายๆค่ะทุกคน บรรดาจานหรือว่าช้อนส้อมก็เป็นพลาสติกค่ะ ได้เป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ของแนนได้เป็นกาแฟไข่แล้วก็เนี่ยค่ะเบคอน จากนั้นเราก็ทำการออกเดินทางต่อนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ลาสเวกัสค่ะ ที่รัฐเนวาดาค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้เราจะไม่ใช้ไฮเวย์ค่ะทุกคน เราจะขับผ่าน Death Valley ค่ะ หรือว่าเขาเรียกว่าหุบเขาแห่งความตายค่ะ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติค่ะ ขึ้นตรงกับรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ตอนนี้เราแวะที่ซูเปอร์ก่อนนะคะ ที่สเปราซื้อของบางอย่างค่ะทุกคน เพราะว่าที่ลาสเวกัสเราจะพักกัน 3 คืนค่ะ เขาไม่รวมอาหารเช้า ว่าด้วยเรื่องอุทยานแห่งชาติหรือว่า Death Valley ที่เราจะขับผ่านวันนี้นะคะ เป็นอุทยานที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ มีพื้นที่กว่า 3.4 ล้านเอเคอร์เลยนะคะ พื้นที่บางส่วนอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล แล้วก็เป็นทะเลทรายค่ะ วันนี้เราออกแต่เช้านะคะทุกคน ทานอาหารเช้าที่โรงแรมตอน 6 โมงเช้าค่ะ ออกมาถึงนี่ก็เขาเปิด 7 โมงค่ะทุกคน มารออยู่ประมาณ 4 นาที สิ่งที่แนนได้ก็น้ำมะพร้าวแล้วก็มะม่วงค่ะทุกคน เลือกลูกที่แบบแข็งที่สุดแล้วนะ ใจอยากตำมะม่วงค่ะวันนี้ นี่ค่ะพื้นที่ของอุทยานเป็นทะเลทรายนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ร้อนมากค่ะ นานๆจะมีรถขับสวนทางมาทีหนึ่ง จอดแวะค่ะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย แวกอนค่ะ แวกอนหรือวากอน เป็นหินมารวมตัวกันแบบนี้ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเขารวมกันเองหรือว่าใครขนมาตั้งไว้นะคะ ขับมาตั้งไกลไกลมากเลยค่ะ มาเจอเป็นจุดพักรถค่ะทุกคน เขาก็จะขายอาหารพวกไก่นะคะ แล้วก็กาแฟเครื่องดื่ม อารมณ์ประมาณซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ ระหว่างทาง ได้ไก่มาสองกล่องค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มเผ็ดค่ะทุกคน
ซอสเผ็ดเพิ่มพิเศษมา
น้ำจิ้ม Buffalo Wing ค่ะ ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อนะคะที่อเมริกา แต่ที่แนนได้มาไม่ค่อยเผ็ดมากค่ะ จะออกเปรี้ยวนำซะมากกว่า แก้ขัดได้เหมือนกันนะคะ อร่อยดีค่ะ ได้เป็นอาหารเที่ยงของมื้อนี้เลย แต่ก็ทานไม่หมดกันค่ะทุกคน บริเวณโดยรอบก็จะเนี่ยค่ะทุกคนว่างเปล่าแบบนี้เลยค่ะ หาผู้คนก็ไม่ค่อยมีค่ะ เดินทางต่อค่ะ สวัสดีค่ะ